ONE Championship หยูเหยาปุยหวังสานต่อไร้พ่ายไต่บัลลังก์ชิง อัลลิเซีย หยูเหยาปุยพร้อมฝ่าด่านแกร่งเอมีเพอร์นี่ยืดไร้พ่ายไฟที่เจ็ดสานฝันเข้าใกล้ชิงแชมป์โลกกับอลิเซียขึ้นไปอีกขั้น หยูเหยาปุยนักสู้สาวขาลุยวัย สามสิบเอ็ด ปีจากเขตปกครองพิเศษฮ่องกงเดินหน้าตามล่าแต้มชัยที่เจ็ดพบกับน้องใหม่เอมีเพอร์นี่หญิงแกร่งวัยเดียวกันจากสกอตแลนด์โดยพร้อมปะทะฝีมือกันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอในศึก ONE Fight Night ยี่สิบสี่ ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราในช่วงไพรไทม์อเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาในวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม หกสิบเจ็ด ดูคลิป ONE Fight Night ยี่สิบ วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ลาราเฟอร์นันเดส เวอร์ซัส หยูเหยา ปุย สำหรับเหยาปุยขึ้นชั้นเป็นนักมวยไทยหญิงแถวหน้าของโลกอย่างรวดเร็วหลังโชว์ทีเด็ดกวาดชัย ห้า ไฟรวดในศึกวันลุมพินีจนสามารถคว้าสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ ราว สามจุดเจ็ด ล้านบาทมาครองได้หลังจบศึกวันลุมพินี สี่สิบสอง เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสิบหก ล่าสุดเหยาปุยยังรักษาฟอร์มแรงของตัวเองเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องเปิดตัวบนเวทีระดับโลกในศึก ONE Fight Night ยี่สิบ เมื่อ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาได้อย่างสวยงามด้วยการบู๊สู้ไม่ถอยตามสไตล์ถนัดทุบชนะแต้มเอกฉันท์ลาราเฟอร์นันเดสจากสเปนเพิ่มสถิติชนะเป็นไฟท์ที่ หก สำเร็จ เหยาปุย เวอร์ซัส ลารา แม้เหยาปุยกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีแต่เธอมองว่าตัวเองยังเป็นรองเอมีที่มีกระดูกมวยเหนือกว่าโดยคู่ชกของเธอมีสถิติชนะ ยี่สิบสาม จาก ยี่สิบเจ็ด ครั้งที่ขึ้นสังเวียนและยังไม่เคยแพ้ใครมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉันได้ยินกิตติศัพท์ของเอมีมานานแล้วเพราะเธอโด่งดังมากในฐานะนักสู้หญิงเธอแข็งแกร่งและทรงพลังมาก ตอนที่ได้ยินชื่อเธอครั้งแรกฉันจำไม่ได้ว่าตอนนั้นฉันเริ่มชกมวยหรือยังฉันรู้ว่าเธอมีประสบการณ์กับแก้วผ่านเวทีใหญ่ๆมาหลายรายการฉันมองว่าตัวเองยังเป็นรอง อย่างไรก็ตามเหยาปุยมองว่าหนึ่งในข้อได้เปรียบของตัวเองคือมีโอกาสได้ขึ้นชกต่อเนื่องมากกว่าเอมีที่ร้างสังเวียนไปนานกว่าสามปีซึ่งนั่นอาจทำให้คู่ชกของเธอไม่อยู่ได้อยู่ในฟอร์มเก่งที่คุ้นเคย เอมีเป็นนักสู้ชั่วโมงบินสูงเธอมีพลังน็อกเอาท์ที่ฉกาจฉกรรจ์เพราะร่างกายเธอเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อแต่ฉันคิดว่าถ้าคุณมีจุดแข็งอย่างหนึ่งคุณนกต้องมีจุดอ่อนเหมือนกันฉันรู้ว่าการจะรักษาหุ่นที่กำยำขนาดนั้นต้องใช้พลังงานมากพอสมควรและเนื่องจากเธอไม่ได้ขึ้นชกมานานฉันอาจมีสภาพร่างกายที่ดีกว่าเธอ เหยาปุยพร้อมสู้แบบไม่กลัวใคร ชัยชนะในไฟนี้ไม่ได้มีความหมายต่อเหยาปุยเพียงแค่การยืดสถิติไร้พ่ายในวันเท่านั้นแต่ยังเป็นการเปิดทางให้เธอขยับเข้าใกล้โอกาสชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นอะตอมเวทหญิงจากราชินีของรุ่นอย่างอลิเซียเฮเลนรอดริเกตมากขึ้นอีกด้วย ฉันไม่รู้ว่าชัยชนะในไฟนี้จะทำให้ตัวเองได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกหรือไม่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับทางรายการขึ้นอยู่กับบอสชาตรีแต่ตอนนี้ฉันอยู่ใน ONE Championship ถ้าเวลานั้นมาถึงฉันก็จะเอาชนะเธอถ้าทำได้ อัลลิเซียแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นอะตอมเวทหญิง เธอแข็งแกร่งมากไม่ใช่แค่ร่างกายของเธอเท่านั้นแต่ความคิดของเธอยังแข็งแกร่งมากด้วยหลังจากที่เธอคลอดลูกเธอกลับมาและป้องกันตำแหน่งได้สำเร็จฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ทรงพลังมากสำหรับนักสู้หญิงเธอยังมีทักษะที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยฉันนับถือเธอมากค่ะ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม สิบนาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี Champ ที เอช